ดื่มกาแฟดำครับ ดื่มกาแฟดำก่อนที่จะออกกำลังกายครับ กาแฟดำใกล้ๆ นี่ครับ ดำสนิทดำล้วนๆครับ ไม่ได้ผสมอะไรครับ นะครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายเขาบอกว่า เพิ่ม การเผาผลาญ ไขมัน ได้ดี กระตุ้นให้ลำไส้ ทำงานได้ดีว่ากันอย่างนั้นนะครับ ที่แน่ๆทำให้ความคิดความอ่านดีกาแฟครับ แต่ถ้าเพิ่มน้ำตาลเข้าไปก็เพิ่ม การสะสม เข้าไปอีกว่ากันไป มา ครับผม กาแฟดำเรียบร้อยขยับไปหน่อยสักนิดหนึ่ง นี่ นะครับ ทำวันละ10 ครั้งต่อยก หรือทำได้เยอะกว่านั้นก็ว่ากันไป บางคนบางท่านบอกว่า ดันออกไปแล้วเก่งไว้สักระยะหนึ่ง จะดียิ่งเขาว่าอย่างนั้น นะครับ ดันออกไป เก่งไว้นะครับนี่เก่งไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ย เพราะมันโดน ไม่ใช่โดนที่เหาะได้บินได้หมุนได้ใส่ฐานชาร์จแบต มันโดน กล้ามเนื้อหน้าท้องโดนจริงๆนะครับ พูดได้เลยว่า เล่นใหม่ๆก็เจ็บนะครับ ปวดนะครับ นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องไปเก่งไว้หรอกครับ ดันดึงกลับไปกลับมา10 ครั้ง ทำทุกวันเถอะครับ เกิด กล้ามเนื้อ นะครับ เนี่ยเกิดครับซิกแพคไม่ต้องสวยไม่ต้องเลิศหรู เน้นสุขภาพ อายุวัยทองเนี่ย40-50แล้วเนี่ย เน้นสุขภาพนะครับไม่ต้องไปเอาสวยงามอะไรหรอกนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกเหนื่อยหยุด พักแล้วก็ไปต่อยกต่อไป ว่ากันไปสวัสดีครับเช้านี้ครับวันแรงงาน วันหยุดสบายสบายสวัสดีครับ